นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ กลับมาพบกันวันนี้วันที่ 30 เดือนธันวาคม 2566 นะครับก็เหลือพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันแล้วก็ จะสิ้นปี 2566 กันแล้วนะครับปี 2567 แน่นอนนะครับว่าเราจะต้องสอบกันอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นนะครับก็ ถึงว่าวันนี้จะเป็นวันหยุดใกล้สิ้นปีกันแล้วนะครับเราก็มาคุยกันต่อนะครับคุยกันเสร็จคลิปนี้นะครับก็ถือโอกาสคลิปนี้เป็นคลิปอวยพร ปีใหม่นะครับให้กับทุกท่านก็แล้วกันนะครับก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามที่ท่านนับถือนะครับตามลัทธิศาสนาของท่านนะครับได้ ดลบันดาลให้กับทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับได้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานนะครับในการสอบ เข้าสอบเลื่อนระดับ ต่างๆนะครับจงประสบความสำเร็จนะครับข้อไหนที่มั่นใจก็ขอให้ถูกนะครับข้อไหนที่ ตอบไปแล้วนะครับอ่านโจทย์ไปแล้ว ไม่รู้เลยนะครับก็ขอให้เดาแล้วก็การเดานั้นนะครับขอให้เป็นการเดาที่ถูกต้องนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมีโชคมีลาภตลอดปีตลอดไปนะครับก็ขออวยพรทุกท่าน สุขสมหวังตลอดปี 2567 แล้วก็ตลอดไปนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูกันในวันนี้นะครับก็จะเป็นแนวข้อสอบแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติพ.ศ. 2566 ถึง 2580 ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ข้อที่ 1 เกี่ยวกับแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ข้อใดต่อไปนี้กล่าวได้ถูกต้อง กอไก่การจัดทำแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ เป็นไปตามพระราชบัญญัติการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติพ.ศ. 2560 ก็คือตัวกฎหมายนะครับที่เป็น ตัวให้อำนาจนะครับตัวกำหนดขั้นตอนรูปแบบต่างๆในการจัดทำแผนแม่บทนี้ก็คือพระราชบัญญัติการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติ ต่อไป B นะครับแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติจัดทำขึ้นเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามที่กำหนดเอาไว้ในยุทธศาสตร์ชาติ ในยุทธศาสตร์ชาติเรากำหนดเป้าหมายสูงสุดเอาไว้ก็คือการที่ในปี 2580 เนี่ยเราจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับก็มีการกำหนดยุทธศาสตร์เอาไว้ในแต่ละด้านแต่ละด้านรวมจำนวน6ด้านไอตัวแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติตรงเนี้ยนะครับก็เป็นตัวที่แปลงเอายุทธศาสตร์แต่ละด้านแต่ละด้านนะครับ มาเป็นแนวทางนะครับเพื่อให้แผนระดับที่3นะครับ ใช้ในการทำให้ยุทธศาสตร์ชาติมันบรรลุผล ต่อไปนะครับ ข้อ C การแก้ไขเพิ่มเติมแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติและรัฐสภานะครับก็คือ2คณะ ต่อไปนะครับก็ดีแผนแม่บทเป็นแผนปฏิบัติการนะครับ ของส่วนราชการที่กำหนด ความรับผิดชอบของแต่ละส่วนราชการ A เนี่ย แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติดำเนินการตามพระราชบัญญัติการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติถูก B นะครับแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติจัดทำขึ้นเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดเอาไว้ในยุทธศาสตร์ชาติก็ถูก ข้อ C การแก้ไขเพิ่มเติมแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติและก็รัฐสภา ถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของ แผน ยุทธศาสตร์ชาตินะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นแผนที่ ออกมาแล้วนะครับให้ทุกหน่วยงานจะต้องปฏิบัติตามเพราะฉะนั้นมันก็เป็นแผนหลักนะครับเป็นแผนหลักเป็นแผนแม่เพราะฉะนั้นทุก มันต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภา แต่ในส่วนของแผนแม่บทเนี่ยมันเป็นตัวแปลงนะครับมันเป็นตัวแปลงแล้ว เพราะฉะนั้นตัวแปลงเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องให้รัฐสภา ให้ความเห็นชอบ คนที่จะต้องให้ความเห็นชอบนะครับก็คือคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติกับ ในส่วนของครม.เพราะฉะนั้น C เนี่ยผิด ก็ดีแผนแม่บทเป็นแผนปฏิบัติการ แผนปฏิบัติการนะครับจะเป็นแผน ระดับที่ 3 แต่ในส่วนของแผนแม่บทตรงนี้นะครับเป็นแผน ระดับ 2 แผนระดับที่ 3 ก็คือประกอบไปด้วย แผนงาน โครงการ นะครับงบประมาณต่างๆเพราะฉะนั้น D ผิด ข้อที่ถูกต้องก็คือ A และ B ถูกคำตอบคือข้อกอไก่ ต่อไปข้อที่ 2 เกี่ยวกับแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติข้อใดต่อไปนี้กล่าวได้ไม่ถูกต้อง กอไก่ แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาตินะครับ มีองค์ประกอบ2ส่วนก็คือ ประเด็น ของแผนแม่บทและโครงการกิจกรรมตามแผนแม่บท ก็ B นะครับเป้าหมายระดับประเด็นมี จำนวนทั้งหมด37เป้าหมาย เป้าหมายระดับแผนงานย่อยมีจำนวน140เป้าหมายแล้วก็ ประกอบด้วยตัวชี้วัดของเป้าหมายระดับประเด็นจำนวน41ตัว แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ มีองค์ประกอบ2ส่วนอันนี้ถูกต้องนะครับ2ส่วนนี้ถูกต้อง คือประเด็นของแผนแม่บทแล้วก็ ประเด็นของแผนแม่บทประเด็นการบรรลุนะครับกับตัวอะไรครับแผนงาน ย่อย นะครับแผนงานย่อย1 2 3 4 5เราต้องการที่จะประเด็นด้านความมั่นคงนะครับเราต้องการ ที่จะ บรรลุอะไร เรามีแผนงานย่อย เพื่อมันบรรลุประเด็น อย่างไรนะครับ ส่วนโครงการกิจกรรมเนี่ย มันไปอยู่ในแผน ระดับ3มันไม่ได้อยู่ในแผนระดับ2เพราะฉะนั้น A นะ กล่าวไม่ถูกต้อง B เป้าหมายระดับประเด็นมี37เป้าหมายถูก C เป้าหมายระดับแผนงานย่อยมี140เป้าหมายถูก D ประกอบด้วยตัวชี้วัดเป้าหมาย ระดับประเด็นจำนวน41ตัวชี้วัดก็ถูกนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่กล่าวไม่ถูกอยู่เพียงแค่ข้อเดียวก็คือข้อ A กล่าวไม่ถูกต้องนะครับตอบข้อกอไก่ ต่อไปข้อที่3หน่วยงาน ขับเคลื่อน ประเด็นแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติได้แก่หน่วยงานตามข้อใดต่อไปนี้ หน่วยงานนะครับขับเคลื่อนประเด็นแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติกอไก่หน่วยงานเจ้าภาพในการขับเคลื่อนประเด็นแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติเจ้าภาพมีไหมครับมี ขอไข่นะครับหน่วยงานเจ้าภาพในการขับเคลื่อนเป้าหมายระดับประเด็น นะครับ ภายใต้แผน แม่บท หน่วยงานเจ้าภาพในการขับเคลื่อนเป้าหมายระดับประเด็นของแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ขอควายนะครับ หน่วยงานเจ้าภาพในการขับเคลื่อนเป้าหมายระดับแผนงานย่อยของแผนแม่บท งองูก็กอและขอกล่าวได้ถูกต้องจอจานทั้งกอขอและคอกล่าวได้ถูกต้องนะครับ หน่วยงานเจ้าภาพในการขับเคลื่อนประเด็นแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติตรงนี้เขาเรียกว่าจ1นะครับก็ขับเคลื่อน23ประเด็น หน่วยงานเจ้าภาพในการขับเคลื่อนเป้าหมาย ระดับประเด็นของแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติก็เรียกว่าจ2นะครับก็37เป้าหมาย หน่วยงานขับเคลื่อน หน่วยงานเจ้าภาพในการขับเคลื่อนเป้าหมายระดับแผนงานย่อยก็เรียกว่าจ3ก็จะมีอยู่140เป้าหมาย เพราะฉะนั้น ทั้งกขและคกล่าวได้ถูกต้องตอบก็จอจาน ข้อที่ 4 ประเทศไทยจัดอยู่ในกลุ่มที่มีสันติภาพระดับใด กอไก่สันติภาพระดับสูงนะครับเรามีสันติภาพสูงมาก นะครับขอไข่สันติภาพระดับปานกลาง คอควายนะครับสันติภาพระดับต่ำงองูสันติภาพระดับวิกฤตจอจานไม่มีข้อใดถูกนะครับดัชนีสันติภาพ ของไทยในปี 64 นะครับก็จะอยู่ใน อันดับที่ 113 จาก 163 ประเทศทั่วโลก เขาเลยจัดเราอยู่ใน กลุ่มประเทศที่มีสันติภาพระดับ ปานกลางตอบข้อขอไข่ ข้อที่ 5 เกี่ยวกับแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติพ.ศ. 2566 ถึง 2580 ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมนะครับประเด็นความมั่นคงข้อใดต่อไปนี้กล่าวได้ถูกต้อง กอไก่มีการขับเคลื่อนโดยใช้แนวคิดความมั่นคงแบบองค์รวม ขอไข่นะครับ เน้นการดำเนินการตามแนวทางล้มแล้วลุกไว ไม่ใช่กอไก่นะครับA มีการขับเคลื่อนโดยใช้แนวคิดความมั่นคงแบบองค์รวม B เน้นการดำเนินการตามแนวทางล้มแล้วลุกไว C แนวคิดในการบริหารจัดการปัญหาที่มีผลกระทบ ต่อความมั่นคงให้ทุกหน่วยงานนะครับส่วนราชการติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์ต่างๆอย่างต่อเนื่องในกรณีมีเหตุไม่ปกติ D นะครับประกอบด้วยเป้าหมายระดับประเด็นจำนวน2เป้าหมายได้แก่ประเทศชาติมีความมั่นคงในทุกมิติ และก็ทุกระดับเพิ่มมากขึ้นประเทศชาติมีความพร้อมในการรับมือกับภัยพิบัติเพิ่มขึ้นนะครับ ข้อ A ก็กอไก่นะครับก็ A ถูกเพียงแค่ข้อเดียว ก็ขอไข่นะครับ A และ B ถูก กอควายนะครับก็ A B และ C ถูก เอานะครับก็ A และ D ถูก แล้วก็จอนะครับก็ A B C และ D ถูก มีการขับเคลื่อนโดยใช้แนวคิดแบบองค์รวมถูกนะครับ 2เน้นการดำเนินงานตามแนวทางล้มและลุกไว อันนี้ไม่ถูกนะครับ C แนวคิดในการบริหารจัดการ ปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงให้ทุก หน่วยทุกส่วนราชการติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์ แนวคิดในการบริหารจัดการปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคง ให้ทุกหน่วยงานนะครับ บริหารจัดการปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงมันเกิดปัญหาขึ้นมาแล้ว ก็เกิดปัญหาขึ้นมาแล้วทุกหน่วยงานที่รับผิดชอบด้านความมั่นคง ติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์มันจะมานั่งติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์อยู่ไม่ได้นะครับมันต้องลงมือ ดำเนินการ แก้ไข ปัญหา ตามขั้นตอน นะครับ อันนี้เป็นตัวหลอกแนวคิดในการบริหารจัดการปัญหาก็คือปัญหามันเกิดขึ้นมานะครับพอปัญหาเกิดขึ้นมา ต่อไปบอกว่าให้ทุกส่วนหน่วยงานทุกส่วนราชการติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง นะครับมันผิดมันต้องดำเนินการ ตามขั้นตอน อันนี้ผิด ต่อไปก็ดีนะครับประกอบด้วยเป้าหมายระดับประเด็นจำนวน2เป้าหมายได้แก่ประเทศชาติมีความมั่นคงในทุกมิติ และ ทุกระดับประเทศชาติมีความพร้อมในการรับมือกับภัยพิบัติอันนี้ไม่ใช่นะครับจะต้องเป็น ประเทศชาติมีความมั่นคง กับประเด็นที่2ก็คือ ประชาชนมีความ อยู่ดีกินดี นะครับถึงจะถูกต้องเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ ข้อ A ถูกเพียงแค่ข้อเดียวตอบข้อกอไก่ ข้อที่6แผนตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน เป็นการดำเนินการตามแผนงานย่อย ใดของแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติพ.ศ. 2566 ถึง 2580 ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ กอไก่ การรักษาความมั่นคงภายใน ขอไข่การป้องกันแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคง ขอควายนะครับการพัฒนาศักยภาพของประเทศให้พร้อมเผชิญภัยคุกคามที่กระทบต่อความมั่นคงของชาติงองูการบูรณาการความร่วมมือด้านความมั่นคง กับอาเซียนและนานาชาติรวมทั้งองค์กรภาครัฐ และมิใช่ภาครัฐ จอจานนะครับการพัฒนากลไกการบริหารจัดการความมั่นคงแบบองค์รวมคำตอบที่ถูกต้องก็คือ แผนตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเป็นแนวทางการพัฒนาตามแผนงานการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงตอบข้อขอไข่